Random เมื่อไม่มีคุณจริงๆ เขาอยู่ได้ไหมนะคะ กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เนี่ย เหมือนคุณกับเขาอะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือพูดคุยกัน แล้วมันรู้สึกดี พอรู้สึกดีคุยไปคุยมา ก็รู้สึกผูกพัน พอผูกพันเสร็จระหว่างทางมันก็ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง เท่าที่ดูตามหน้าไพ่เหมือนกับเขาน่าจะพูดจาไม่ดีใส่กับคุณอะจนคุณมีความรู้สึกว่าหยุดพูดเถอะ อย่าพูดเลย อย่าแก้ตัวอีกเลย ฉันไม่อยากที่จะฟัง อารมณ์ประมาณนั้น เหมือนกับเคยเชื่อใจ เคยให้ความสำคัญแล้ว เขาทำอะไรที่มันโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือเปล่า หรือเคยสัญญาแล้วทำไม่ได้ จนคุณมองว่าอย่าพูด พอพูดไปเสร็จแล้วทำไม่ได้ ตัวฉันเองเนี่ยเป็นคนเฝ้าหวังแล้วก็รอคอยเนี่ย มันทรมาน อารมณ์ประมาณเนี้ย จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะอยู่คนเดียว รักษาตัวเองให้หาย จากอาการที่มีความรักเขา มีความใส่ใจเขา แต่เขาหายไปในช่วงเวลาที่คุณต้องการเขา แต่เขาไม่สามารถมาได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณจะต้องรักษาตัวเองให้หาย ดีจากอาการพวกนี้ โดยที่ว่าจะมีเขาไม่มีเขาคุณก็ต้องอยู่ให้ได้ คุณอาจจะทุ่มเทกับเขามามากจนเหนื่อย ก็เลยแค่ต้องการพักความรู้สึกกลับมาให้กำลังใจตัวเอง ให้น้ำเกลือตัวเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ยารักษาตัวเอง เพื่อให้ผ่านพ้นในเรื่องที่มันไม่โอเค เขาไม่มีคุณเขาอยู่ได้ไหม คิดว่าอยู่ได้ไหมล่ะ ไม่น่าจะอยู่ได้อะแรกๆก็เหมือนจะอยู่ได้ แต่พอนึกทบทวนไปแล้วว่าเมื่อในอดีตเขาผิด เขาพลาดไปแล้ว เขาอยากที่จะแก้ตัว เขาอยากที่จะแก้ไขอีกสักครั้งหนึ่งอะเพื่อว่าจะได้มีคุณอยู่ในชีวิตแบบนั้นอีก เหมือนกับเขาน่าจะอยู่ไม่ได้นะ ดูจากทรงดูจากอาการแล้ว เพราะว่าปลายทางของเขาอะเขาต้องการให้คุณเป็นคนในครอบครัวของเขา หรือเป็นคนสำคัญของเขาอะแต่มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมอะถ้าเกิดตัวเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะเป็นไปไม่ได้หรอก เขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คุณได้เห็นจนคุณมั่นใจว่าคุณก็ต้องการเขาในรูปแบบที่เขาจะต้องให้ความสุขกับคุณได้ ไม่ใช่เป็นเพียงคุณให้ความสุขกับเขาแล้วคุณจะต้องมานั่งทุกข์ใจอย่างนี้